ค่ะ ไปดูอีกหนึ่งงานสัมมนาค่ะ ที่น่าจะจุดประกายเรื่องราวของการเรียนรู้ได้เป็นอย่างดีเลย โดย ทรู คลิก ไลฟ์ นะคะจัดอบรมสัมมนานวัตกรรมหลักสูตรการสอนโปรแกรมคอมพิวเตอร์แบบครบวงจร เพื่อให้น้องๆนั้นเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์และก็เพิ่มความสนุกในการเรียนรู้ด้วยค่ะ
บางคนก็บอกว่า
นางเนตรชนกวิภาตะศิลปิน
ก็ใช้ครูข้างในสอน
ผู้อำนวยการหน่วยงาน ทรู คลิกไลฟ์บริษัททรูคอร์ปอเรชั่น
ก็จะมีกระบวนการที่อาจารย์เห็นคร่าวๆไม่ว่าจะเป็นส่วน
เป็นประธานเปิดการอบรมสัมมนานวัตกรรมหลักสูตรการสอนโปรแกรมคอมพิวเตอร์
หลักสูตรคอมพิวเตอร์
ทรู คลิก ไลฟ์ Genius Program ซึ่งเป็นนวัตกรรมการศึกษาแบบครบวงจรสำหรับโรงเรียนเอกชน ถูกพัฒนาขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นนวัตกรรมการเรียนการสอนด้านเทคโนโลยีที่ครอบคลุม สี่ หลักสูตร ประกอบด้วย Computer Genius Program Robotics Genius Program English Genius Program และ Chinese Genius Program โดยเนื้อหาสอดคล้องตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการ และมาตรฐานระดับสากล เตรียมพร้อมการเข้าสู่ เอ อี ซี โดยมีผู้บริหารจากโรงเรียนเอกชน ทั้งในกรุงเทพและปริมณฑลเข้าร่วมอบรม
เรื่องราวมันเจอ
ปัจจุบันมีโรงเรียนเอกชนเข้าร่วมหลักสูตรแล้วกว่า หนึ่งร้อย โรงเรียนทั่วประเทศ
เป็นผู้แบบไหน
มีนักเรียนเข้าร่วมหลักสูตรตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก กว่า หนึ่งแสน คน สำหรับโรงเรียนใดที่สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู
เข้าเขาวิชา
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ทรูคลิกไลฟ์ ดอท คอม
อะไรคะครูบัว ค่ะก็